สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Good Flow Podcast นะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ จะเป็นการพูดถึงเนื้อหาการพูดคุยระหว่าง Jay Shetty กับ ดร. Joe Dispenza หัวข้อว่าหยุดชีวิตแบบเดิม เริ่มต้นชีวิตใหม่สร้างชีวิตที่ใช่กว่านะคะ ซึ่งต้นฉบับเนี่ยคือชื่อว่า Watch This Every Day to Brainwash Yourself for Success and Abundance ดอกเตอร์ Joe Dispenza and Jay Shetty จากช่อง Jay Shetty นะคะ เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ความคิดและอารมณ์คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ดร. โจ ดิสเพนซาชี้ให้เห็นว่าความคิดและอารมณ์เนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเรา แต่มันเหมือนจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อสุขภาพและใจของเรา ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาที่เราคิดถึงเรื่องที่ทำให้กังวลเนี่ย เช่นว่ากังวลจะทำงานไม่เสร็จ กังวลเรื่องเงิน ร่างกายเราจะเกิดอะไรขึ้นคะ ร่างกายของเราจะตอบสนองด้วยการหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมา หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น หายใจถี่ขึ้น นี่คือตัวอย่างง่ายๆว่าความคิดเราเนี่ยมันมีส่งมันส่งผลต่อร่างกายของเรา โดยเฉพาะความคิดลบๆนะคะ และที่สำคัญความคิดและอารมณ์ลบๆเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นซ้ำๆ ก็จะเริ่มส่งผลกลายเป็นนิสัยและฝังลึกลงในจิตใต้สำนึกของเรา จากความคิดสู่นิสัยกลายเป็นโปรแกรมที่ควบคุมชีวิต ลองสังเกตดูนะคะ มีบางอย่างที่เราทำเป็นประจำโดยแทบไม่ต้องคิดเลยใช่ไหม เช่นการแปรงฟันในตอนเช้า หรือการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คโซเชียลมีเดียต่างๆ ทันทีที่ตื่นนอน สิ่งเหล่านี้คือนิสัยที่ถูกสร้างขึ้นจากความคิดและการกระทำซ้ำๆ จนกลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ดอกเตอร์โจอธิบายว่าเมื่อเราอายุประมาณ สามสิบห้า ปี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรม ความรู้สึก หรือปฏิกิริยาต่างๆ ล้วนมาจากชุดของพฤติกรรมและอารมณ์ที่เราทำซ้ำๆ จนกลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเคยถูกวิจารณ์บ่อยๆในวัยเด็ก ความคิดและความรู้สึกแย่ๆเกี่ยวกับตัวเองก็จะถูกบันทึกไว้ เมื่อเวลาผ่านไป โปรแกรมในจิตใต้สำนึกของเราอาจทำให้เรากลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจตัวเอง และมักคิดว่าทำอะไรก็ไม่ดีพอ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว เราอาจจะมีความสามารถมากก็ตาม โปรแกรมเหล่านี้เองที่เชื่อมโยงไปยังบาดแผลทางอารมณ์ที่เราเคยรับในอดีต และบาดแผลในอดีตคือรากฐานของรูปแบบเชิงลบ ประสบการณ์ที่เลวร้ายในอดีต เช่นการสูญเสีย การถูกทอดทิ้ง หรือการเผชิญกับความรุนแรง สามารถสร้างบาดแผลจิตใจที่ฝังลึกได้ เหตุการณ์เหล่านี้สามารถสร้างความทรงจำที่แข็งแกร่ง และรูปแบบทางอารมณ์เชิงลบที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตปัจจุบันของเรา ลองคิดถึงคนที่เคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่รุนแรง ความทรงจำที่ฝังใจและความกลัวจะกลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่กระตุ้นอารมณ์เชิงลบทุกครั้งที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ ที่น่าสนใจก็คือ ร่างกายของเราเองก็มีบทบาทสำคัญในการตอกย้ำรูปแบบเหล่านี้ ร่างกายและจิตใจเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน ดอกเตอร์โจอธิบายว่าร่างกายของเรานั้นตอบสนองต่อความคิดและอารมณ์ของเราอย่างใกล้ชิดจนแทบจะแยกกันไม่ออก ร่างกายไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดหรือรู้สึกนั้นเป็นเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้น หรือเป็นเพียงแค่จินตนาการของเราเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจินตนาการถึงสถานการณ์ที่น่ากลัว ร่างกายก็จะหลั่งสารเคมีแห่งความเครียดออกมาซ้ำๆ ราวกับว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตรายจริงๆ เป็นการตอกย้ำโปรแกรมความกลัวลงในจิตใต้สำนึกของเรา วงจรนี้จะดำเนินต่อไปจนกว่าเราจะเริ่มตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ของเรา การทำสมาธิและ Metacognition เครื่องมือทรงพลังเพื่อการเปลี่ยนแปลง การฝึกสมาธิเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งเป็นที่เก็บของโปรแกรมและนิสัยต่างๆที่ควบคุมชีวิตเรา การทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้เราสงบจิตใจและสังเกตความคิดและความรู้สึกของเราได้โดยไม่ตัดสิน นอกจากนี้การฝึก Metacognition หรือการตระหนักรู้ในความคิดของตนเอง ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำลายรูปแบบความคิดเชิงลบ เมื่อเราเริ่มสังเกตความคิดและอารมณ์ที่เป็นลบได้ เราจะเริ่มมีอำนาจในการเลือกที่จะไม่ตอบสนองต่อโปรแกรมเก่าๆเหล่านั้น และนำไปสู่การสร้างอนาคตใหม่ที่เราต้องการ การทำสมาธิและ Metacognition ตามแนวคิดและวิธีการที่ดอกเตอร์โจสอนและเน้นย้ำในหนังสือและการบรรยาย และการทำสมาธิแบบตามคำแนะนำของเขาก็คือ การทำสมาธิเพื่อเข้าถึงจิตใต้สำนึก การทำสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญในการลดคลื่นสมองให้อยู่ในระดับต่ำลง เช่น อัลฟาหรือธีตา ซึ่งเป็นสภาวะที่เราสามารถเข้าถึงและเปลี่ยนแปลงโปรแกรมความเชื่อที่อยู่จิตใต้สำนึกได้ โดยการจดจ่อไปกับลมหายใจและการผ่อนคลายร่างกาย เป็นพื้นฐานสำคัญในการเข้าสู่สภาวะนี้ การสังเกตความคิดโดยไม่ตัดสิน หลักการนี้เป็นหัวใจสำคัญในการทำสมาธิตามแนวทางของดอกเตอร์โจ เขาอธิบายว่าเราไม่เข้าไปยึดติดหรือตัดสินความคิด จะช่วยพลังงานที่เราให้กับความคิดเชิงลบได้ และเปิดโอกาสให้ความคิดใหม่ๆที่สอดคล้องกับอนาคตที่เราต้องการเข้ามา Metacognition เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง ดรโจให้ความสำคัญอย่างมากกับการตระหนักรู้ถึงความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมที่เป็นอยู่ของเรา เพราะการที่เราไม่รู้ตัวถึงรูปแบบเดิมๆของเรา ก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ การสังเกตและตั้งคำถามกับความคิดของตนเอง เป็นขั้นตอนสำคัญในการทำลายวงจรเดิมๆ การสร้างภาพอนาคตและความรู้สึก การฝึกฝน การทำสมาธิ และการสร้างภาพอนาคต และมีความรู้สึกอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเสริมสร้างพลังของ Metacognition ของเรา ทำให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดและอารมณ์ที่สอดคล้องกับอนาคตที่เราต้องการ และค่อยๆ ปล่อยวางรูปแบบเก่าที่ไม่สนับสนุนเรา ความเชื่อมโยงระหว่างการทำสมาธิและ Metacognition คือ การทำสมาธิเป็นเหมือนพื้นที่ฝึกที่ช่วยให้เราพัฒนา Metacognition เมื่อเราสงบจิตใจสงบลง เราจะมีความสามารถในการสังเกตความคิดของเราได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น การสร้างอนาคต ดรโจเน้นย้ำว่าเราไม่ได้เป็นเหยื่อของอดีต หรือยีนของเราอย่างเดียว แต่เรามีความสามารถที่จะสร้างอนาคตที่เราต้องการได้ ด้วยความตั้งใจและการสร้างภาพ หรือการจินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการให้จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างชัดเจน การปรับสภาพอารมณ์ โดยการรู้สึกอารมณ์ความสุขและความสำเร็จราวกับมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ จะช่วยสร้างความสำเร็จที่เราต้องการได้ การที่เราจินตนาการถึงอนาคตที่ดี และรู้สึกถึงอารมณ์เชิงบวก จะส่งสัญญาณใหม่ๆไปยังร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายเริ่มคุ้นเคยกับสภาวะใหม่นี้ และเปลี่ยนจากการอยู่ในโหมดของการเอาตัวรอดไปสู่โหมดของการสร้าง ต่อไปจะเป็นการเจาะลึกถึงการสร้างอนาคต ตามแนวทางของดรโจ เริ่มจากพลังแห่งเจตนา The Power of Intention การกำหนดทิศทางของพลังงาน เจตนาคือความตั้งใจแน่วแน่ที่จะหรือความมุ่งมั่นที่ทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มันคือการวางเป้าหมายที่ชัดเจนและมีพลังทางอารมณ์รองรับ ดรโจอธิบายว่า เจตนาของเรานั้นเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสเหตุการณ์และผู้คนที่จะช่วยให้เราบรรลุถึงเป้าหมายนั้น ความชัดเจนของเป้าหมาย หรือเจตนาของเราต้องมีความชัดเจนว่าเราต้องการอะไรอย่างแท้จริง แทนที่จะคิดกว้างๆว่าฉันอยากมีความสุข ลองเจาะจงไปที่ฉันต้องการมีความสัมพันธ์ที่เติมเต็มและสนับสนุนซึ่งกันและกัน หรือฉันต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและกระปรี้กระเปร่า ตัวอย่างก็คือ แทนที่ตั้งเจตนาว่าฉันอยากรวย ให้ตั้งเจตนาชัดเจนว่าฉันตั้งใจจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ ผ่านการพัฒนาทักษะอะไรที่คุณต้องการ และนำเสนอคุณค่าให้แก่ผู้อื่น เจตนาที่ทรงพลังมากขึ้น เมื่อมันเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่เข้มข้น ถามตัวเองว่า ทำไมเป้าหมายนี้ถึงสำคัญกับฉัน ฉันจะรู้สึกอย่างไรหากเป้าหมายนี้บรรลุเกิดบรรลุผลขึ้น การเชื่อมโยงอารมณ์จะเติมพลังให้กับเจตนาของเราและส่งสัญญาณอย่างชัดเจนไปยังจิตใต้สำนึกและสนามพลังรอบตัวของเรา ตัวอย่างเช่น หากเจตนาของคุณคือการมีสุขภาพดี ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของความกระปรี้กระเปร่า พลังงานที่เต็มเปี่ยม และความสุขที่คุณจะได้รับจากการมีสุขภาพดี สัมผัสถึงความรู้สึกเหล่านั้นอย่างแท้จริงในขณะที่คุณตั้งเจตนา เจตนาของเราควรสอดคล้องกับคุณค่าและความเชื่อที่แท้จริงของเรา หากเจตนาขัดแย้งกับความเชื่อลึกๆ ก็จะทำให้ความขัดแย้งภายหลังเกิดขึ้น และพลังของเจตนาก็จะลดลง ตัวอย่างเช่น หากคุณให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ แต่เจตนาของคุณคือการประสบความสำเร็จด้วยการเอาเปรียบผู้อื่น เจตนานี้ไม่อาจทรงพลังและอาจจะนำมาซึ่งความลำบาก ความไม่สบายใจภายใน การประกาศเจตนาด้วยการพูด การเขียน หรือการทำสมาธิเพื่อประกาศเจตนาของเราอย่างชัดเจน เป็นการส่งเสริมสร้างพลังเจตนานั้น การทำซ้ำๆจะช่วยฝังเจตนานั้นลงในจิตใต้สำนึก ตัวอย่างเช่น ในช่วงของการทำสมาธิ คุณอาจพูดอย่างชัดเจนว่า ฉันตั้งใจที่จะมีความสุขและความสงบในทุกทุกสถานการณ์ หรือเขียนเจตนาของคุณในสมุดบันทึกทุกเช้า ในเรื่องของพลังแห่งจินตนาการ The Power of Imagination การสร้างแม่พิมพ์ในอนาคตของจิตใจ จินตนาการคือความสามารถในการสร้างภาพในจิตใจ ดรโจอธิบายว่า จิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะระหว่างประสบการณ์จริงกับสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นอย่างชัดเจนในจินตนาการ ดังนั้นการใช้จินตนาการเพื่อสร้างภาพอนาคต ที่เราต้องการอย่างมีชีวิตชีวาจึงเป็นการฝึกซ้อมให้จิตใต้สำนึกและร่างกายเราคุ้นเคยความเป็นจริงใหม่นั้น การสร้างภาพที่ละเอียดและสมจริง เมื่อคุณจินตนาการถึงอนาคตของคุณ ให้ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆให้มากที่สุด ลองนึกถึงสถานที่ ผู้คน สิ่งของ สี แสง เสียง กลิ่น และสัมผัส ราวกับว่าคุณกำลังอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ลองจินตนาการถึงสำนักงานของคุณ ออฟฟิศของคุณเป็นยังไง การตกแต่งบรรยากาศการทำงาน ลูกค้าที่คุณกำลังพูดคุยด้วย เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น หรือความรู้สึกในการบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจนั้น ฝึกการสังเกต ฝึกการเป็นผู้สังเกตและผู้เข้าร่วม ในจินตนาการของคุณให้ลองสลับระหว่างการมองตัวเองจากภายนอกเป็นผู้สังเกต และความรู้สึกถึงการเป็นผู้เป็นผู้กระร่วมเป็นผู้ร่วมเองนั้น เป็นการสลับมุมไปมาทำให้คุณเชื่อมต่อภาพนั้นได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น เช่น ตัวอย่างว่าเราจินตนาการว่าคุณกำลังกล่าวสุนทรพจน์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย มองเห็นตัวเองบนเวที ท่าทางของคุณ น้ำเสียงของคุณ จากนั้นให้รู้สึกถึงความมั่นใจ ความสุข และความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในขณะที่คุณกำลังพูดอยู่ การทำซ้ำและการเสริมสร้าง เช่นเดียวกับการฝึกซ้อมทางกายภาพ การจินตนาการถึงอนาคตที่เราต้องการซ้ำๆ จะช่วยเสริมสร้างเส้นประเส้นทางประสาทใหม่ในสมองของเรา ทำให้ความเป็นจริงใหม่นั้นดูคุ้นเคยและเป็นไปได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น กำหนดเวลาในแต่ละวัน เช่นช่วงการทำสมาธิหรือก่อนนอน เพื่อจินตนาการถึงอนาคตที่คุณต้องการอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็น ห้าถึงสิบ นาทีต่อครั้ง การใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมด พยายามดึงประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณเข้ามาในจินตนาการ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่การมองเห็น แต่รวมถึงการได้ยิน การสัมผัส การดมกลิ่น การรับรสด้วยถ้าเกี่ยวข้อง ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจินตนาการถึงการเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ ลองนึกถึงเสียงคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง กลิ่นไอทะเล แสงแดดที่ส่องบนผิวของคุณ ความร้อนของแสงแดด หรือรสชาติและของอาหารท้องถิ่นนั้นๆ เรื่องพลังแห่งความรู้สึก Power of Feeling การสร้างสนามพลังที่สอดคล้องกัน ดรโจอธิบายว่าความรู้สึกของเราคือภาษาที่จิตใต้สำนึกและสนามพลังรอบตัวของเราเข้าใจ เมื่อเราสามารถรู้สึกถึงอารมณ์ที่สอดคล้องกับอนาคตที่เราต้องการได้ ราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว เราจะสร้างสนามพลังที่ดึงดูดความเป็นจริงนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา การอยู่รอดเทียบกับการสร้าง สองสภาวะที่กำหนดชีวิตของเรา ดรโจอธิบายว่าในแต่ละวันเราสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสองสภาวะหลักๆ คือ สภาวะของการอยู่รอด Survival และสภาวะของการสร้าง Creation สองสภาวะนี้มีลักษณะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพ ความสุข และความเป็นไปได้ในชีวิตของเรา สภาวะของการอยู่รอด Survival ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวและอารมณ์เชิงลบ สภาวะของการอยู่รอด คือสภาวะที่ร่างกายและจิตใจของเราถูกกระตุ้นโดยความเครียด ความกลัว ความกังวล ความโกรธ ความเศร้า หรืออารมณ์ลบชนิดอื่นๆ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดสู้หรือหนี Fight or Flight ซึ่งเป็นการตอบสนองทางสรีรวิทยาที่เตรียมพร้อมให้เราเผชิญหน้ากับภัยคุกคาม หรือหลีกเลี่ยงอันตราย ไม่ว่าในปัจจุบันภัยคุกคามส่วนใหญ่จะไม่ใช่สัตว์ร้ายหรือสถานการณ์ฉุกเฉินทางกายภาพ แต่เป็นความเครียดจากงาน ความสัมพันธ์ ปัญหาการเงิน หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคตก็ตาม การทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ Automatic Nervous System ในสภาวะของการอยู่รอด ระบบประสาทซิมพาเทติกจะทำงานเด่น ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียด เช่น คอร์ติซอล และอะดรีนาลีน หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น การหายใจถี่ขึ้น กล้ามเนื้อตึงเครียด ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง เลือดจะถูกส่งไปยังกล้ามเนื้อใหญ่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้หรือหลบหนี ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณได้รับอีเมลจากหัวหน้าที่ตำหนิการทำงานของคุณ คุณอาจจะรู้สึกหัวใจเต้นเร็วขึ้น มือเย็นเฉียบ รู้สึกกังวล นี่คือการตอบสนองของระบบซิมพาเทติกต่อภัยคุกคามทางจิตใจ ในสภาวะของการอยู่รอด จิตใจของเรามักจะจดจ่ออยู่กับปัญหา สิ่งที่ผิดพลาด สิ่งที่เราขาดแคลน หรือสิ่งที่น่ากลัว เราจะหมกมุ่นอยู่กับอดีตที่เจ็บปวด หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสหรือสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัว ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณตกงาน คุณอาจจะหมกมุ่นอยู่ความคิดที่ว่า ฉันจะหางานใหม่ได้ไหม ฉันจะจ่ายค่าเช่าได้อย่างไร แทนที่จะมองหาโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง สภาวะของการอยู่รอดมักจะมาพร้อมกับการมองโลกในแง่ร้าย การตัดสินผู้อื่น และการโทษตัวเอง เราจะมองหาความผิดพลาดและภัยคุกคามอยู่เสมอ ทำให้ความสัมพันธ์ของเราตึงเครียดและขาดความไว้วางใจ ตัวอย่างเช่น เมื่อเพื่อนร่วมงานแสดงความเห็นที่แตกต่าง คุณอาจจะมองว่าเขากำลังต่อต้านคุณ แทนที่จะเปิดใจรับฟังมุมมองที่หลากหลาย ในสภาวะของการอยู่รอด จิตใจของเรามักจะวนเวียนอยู่กับความทรงจำที่ไม่ดีในอดีต หรือกังวลกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขอยู่กับปัจจุบันได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะรู้สึกโกรธเคืองกับการกระทำของคนในอดีต หรือกังวลว่าตัวเองจะล้มเหลวกับโครงการใหม่ที่กำลังจะเกิดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สนามพลังงานที่เราปล่อยออกมาในสภาวะของการอยู่รอดที่เต็มไปด้วยความเครียดและความกลัว มีแนวโน้มที่จะดึงดูดประสบการณ์ที่สอดคล้องกันเข้ามาในชีวิตของเรา ทำให้วงจรความทุกข์ของยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น หากคุณคุณมีความเชื่อลึกๆว่าชีวิตนี้มันยากลำบาก คุณอาจจะโดยไม่รู้ตัวสร้างสถานการณ์ทำให้ชีวิตคุณยากลำบากจริงๆขึ้นมาได้ สภาวะของการสร้าง creation การเชื่อมต่อกับความเป็นไปได้หรือและอารมณ์เชิงบวก สภาวะของการสร้างคือสภาวะที่ร่างกายและจิตใจของเราอยู่ในสภาพที่ผ่อนคลาย สงบ และเปิดรับความเป็นไปได้ เราจะเชื่อมต่อกับอารมณ์เชิงบวก เช่น ความรัก ความสุข ความสงบ ความขอบคุณ ความเมตตา และความรู้สึกของการเชื่อมโยง ร่างกายจะอยู่ในโหมดของการพักผ่อนและการย่อย rest and digest ซึ่งช่วยส่งเสริมฟื้นฟูการเจริญเติบโต การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายอย่างสมดุล การทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ ในสภาวะของการสร้าง ระบบพาราซิมพาเทติกจะทำงานเด่น ทำให้ร่างกายหลั่งสารเคมีที่ส่งเสริมความผ่อนคลาย หัวใจเต้นช้าลง ความดันโลหิตปกติ การหายใจลึกและสม่ำเสมอ กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี และเลือดจะถูกส่งไปยังอวัยวะภายในเพื่อบำรุงรักษา ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณได้ใช้เวลากิจกรรมทำสิ่งที่ชอบ เช่นอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรืออยู่กับคนที่คุณรัก คุณจะรู้สึกสงบและผ่อนคลาย นี่คือการทำงานของระบบพาราซิมพาเทติก ในสภาวะของการสร้าง จิตใจของเราจะเปิดกว้างและมองเห็นโอกาส และความเป็นไปได้ใหม่ๆ เราจะมีความคิดสร้างสรรค์และพร้อมที่จะลงมือทำให้บรรลุเป้าหมาย ตัวอย่างเช่น หากคุณมีความฝันที่จะเริ่มต้นธุรกิจ คุณอาจจะเริ่มมองเห็นช่องทางและโอกาสต่างๆในตลาด และมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง สภาวะของการสร้างมักจะมาพร้อมกับการมองโลกในแง่ดี ความเข้าใจคนอื่น และการให้อภัย เราจะเห็นอกเห็นใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง ตัวอย่างเช่น เมื่อเพื่อนร่วมงานเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง คุณจะเปิดใจรับฟังและพยายามทำความเข้าใจในมุมมองของเขา ในสภาวะของการสร้าง จิตใจของเราจะจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ เราจะสามารถชื่นชมความงามของชีวิต และมีความสุขกับสิ่งที่เรามี ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะสามารถดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟในตอนเช้า หรือชื่นชมความสวยงามธรรมชาติรอบตัว สนามพลังงานที่เราปล่อยออกมาในขณะที่สภาวะของการสร้าง ซึ่งเต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความสงบ มีแนวโน้มที่จะดึงดูดประสบการณ์ที่ดีและโอกาสที่สนับสนุนเป้าหมายของเราเข้ามาในชีวิต การเปลี่ยนจากสภาวะของการอยู่รอดไปสู่สภาวะของการสร้าง ดอกเตอร์โจเน้นว่าเราสามารถเลือกที่จะอยู่สภาวะใดก็ได้ การฝึกฝนการตระหนักรู้ในความคิดและอารมณ์ Metacognition และการทำสมาธิเพื่อลดความเครียด และเชื่อมต่อความรู้สึกเชิงบวก เป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนจากสภาวะของการอยู่รอด ไปสู่สภาวะของการสร้าง การตั้งเจตนาที่ชัดเจน การสร้างภาพอนาคตที่เราต้องการ และการรู้สึกถึงอารมณ์ที่สอดคล้องกัน จะช่วยเสริมสร้างสภาวะการสร้างในชีวิตของเรา จะเห็นได้ว่าความคิด อารมณ์ นิสัย และยีนของเราล้วนเชื่อมโยงและมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน การฝึกฝน การตระหนักรู้ การจัดการอารมณ์ การสร้างภาพอนาคต และการใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะของการสร้างสรรค์ ล้วนเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเราหลุดพ้นข้อจำกัดจากในอดีต และสร้างชีวิตใหม่ที่เราปรารถนาได้อย่าง หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ